คนไปเรียนร้องเพลงแล้วหลังจากที่ได้โจทย์เพลงมาแล้วเนาะว่าเราต้องร้องเพลงอะไรเราก็ต้องไปเรียนจูกตอแล้วก็วันนี้มีการประกาศแนนกลางสัปดาห์ด้วยว่าอุ๊ปเป้จะตเตอร์อะไปดูภาพกันค่ะค่ะ องนันงไม่ไไีูอ่ไ t h ไ e e four หปดหยุด,ยดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหนหยุดหยุดความรักทั้งหัวใจจะหยุดอยู่กับเธอคน der youtube gap